สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้หกนาฬิกา เก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าครับนำผลการเลือกตั้ง สองห้าหกเก้า ล่าสุดมาเล่าฟังครับ ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ตอนนี้นับคะแนนแล้ว เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่า ห้าพรรคอันดับแรกที่ได้สสมากที่สุด ก็มีพรรคภูมิใจไทยครับได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ พรรคประชาชนหนึ่งร้อยสิบหก พรรคเพื่อไทยเจ็ดสิบหก พรรคกล้าธรรมห้าสิบเจ็ด และพรรคประชาธิปัตย์ ยี่สิบสอง ครับ เป็นการนับคะแนน ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะครับ เพราะว่าถ้าจะเป็นทางการต้องได้รับการรับรองจากกกต.ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นการนับคะแนนและก็แสดงผลมาก่อน รายละเอียดดังนี้ครับ อันดับหนึ่งพรรคภูมิใจไทยครับ สสแบบแบ่งเขตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบัญชีรายชื่อสิบเก้ารวมหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ อันดับสองพรรคประชาชนสสเขตแปดสิบห้าบัญชีรายชื่อสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบหก เพื่อไทยสสเขตหกสิบ สสบัญชีรายชื่อสิบหก รวมเจ็ดสิบหก พรรคกล้าธรรมสสเขตห้าสิบห้า บัญชีรายชื่อสอง เป็นห้าสิบเจ็ด พรรคประชาธิปัตย์สสเขตสิบสสบัญชีรายชื่อสิบสองรวมเป็นยี่สิบสอง พรรคไทยรวมพลังสสเขตห้า สสบัญชีรายชื่อหนึ่งเป็นหก พรรคประชาชาติสสเขตสี่สสบัญชีรายชื่อหนึ่งเป็นห้า พลังประชารัฐเขตสี่บัญชีรายชื่อหนึ่งรวมห้า พรรคเศรษฐกิจ บัญชีรายชื่อสามนะครับ รวมสาม รวมไทยสร้างชาติบัญชีรายชื่อสองรวมสอง พรรคเพื่อชาติไทยบัญชีรายชื่อสอง รวมสองนะครับพรรคไทยสร้างไทยสสเขตหนึ่งบัญชีรายชื่อหนึ่งรวมสอง และ พรรคที่ได้สสพรรคละหนึ่งคนอีกสิบพรรคก็มีอีกสิบคนนะครับ ซึ่ง พรรคที่ได้สสพรรคละหนึ่งคนก็มีพรรครวมใจไทยครับบัญชีรายชื่อหนึ่ง พรรคใหม่บัญชีรายชื่อหนึ่ง ไทยทรัพย์ทวีบัญชีรายชื่อหนึ่งประชาธิปไตย บัญชีรายชื่อหนึ่งมิติใหม่บัญชีรายชื่อหนึ่งพรรคไทยภักดีบัญชีรายชื่อหนึ่ง รวมพลังประชาชนบัญชีรายชื่อหนึ่งเสรีรวมไทยบัญชีรายชื่อหนึ่ง ทางเลือกใหม่บัญชีรายชื่อหนึ่งพรรคโอกาสใหม่สสเขตหนึ่งนะครับ พรรคภูมิใจไทย ก็จะได้สิทธิ์ ในการเจรจากับพรรคอื่นๆเพื่อ รวมกันให้ได้เสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาล พรรคภูมิใจไทยจะได้สิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลก่อนในฐานะพรรคอันดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าไปเจรจากับพรรคอื่นๆแล้วไม่สามารถรวมกันได้เกินครึ่ง ก็จะไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ก็จะเป็นพรรคลำดับสองพรรคประชาชนมีโอกาสได้จัดตั้งรัฐบาลต่อไป ถ้าพรรคประชาชนจัดตั้งรัฐบาลก็ไม่สำเร็จก็จะเป็นพรรคเพื่อไทยไปตามลำดับนะครับ พรรคหนึ่งพรรคสองพรรคสามหากจัดตั้งไม่สำเร็จก็เป็นพรรคสี่พรรคห้าต่อไป นะครับแต่เท่าที่ดูเหตุการณ์นะครับวิเคราะห์เหตุการณ์นี่ พรรคภูมิใจไทย น่าจะเจรจากับพรรคอื่นๆและก็ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีก็น่าจะจัดตั้งได้สำเร็จอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า มีสสมากถึงขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนนี่ ก็มีเสถียรภาพ มาก รวมอีกสักสองพรรค เข้ามานี่ มาร่วมรัฐบาลนี่ยกตัวอย่าง รวมพรรคเพื่อไทยเข้ามา รวมพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาประมาณนี้ก็ใกล้สามร้อยเสียงแล้วก็น่าจะ มีเสถียรภาพมากในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยมีโอกาสที่จะตัดจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ นะครับแล้วก็นายอนุทินชาญวีรกูลมีโอกาสสูงมากที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับ น่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จเลยนะครับโดยที่พรรคอันดับสองไม่ได้ไม่ได้จัดตั้ง คาดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับน่าจะภูมิใจไทยเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จเลยนะครับรอฟังข่าวกันต่อไปครับในประเด็นการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวข่าว เกี่ยวกับผลการเลือกตั้งล่าสุดนับคะแนนแล้ว เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาเล่าสู่กันฟังครับสวัสดีครับ